Hello สวัสดีครับ everybody วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแกะของชิ้นหนึ่งให้ดูนะ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเครื่องขัดกระดาษทรายนะ ตัวนี้ของ Bosch นี่เลย ของใหญ่เล่นของใหญ่เลยฮะวันนี้ BOSCH GTR ห้าห้าศูนย์ นะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายสำหรับงานเอ่อ skim แล้วก็งานฝ้าเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราจะเอามาทดลองขัดผนังปูนก่อนที่เราจะดำเนินการทาสีเนาะโอเค ไป นี่จะเป็นใบนะ อันนี้ก็เป็นใบที่ผมสั่งมาจากแอป อันนี้ไปซื้อที่ร้านมาหูหิ้วอยู่ไหน กล่อง กล่องใหญ่อย่างนี้เลยทุกคน ไป โอ้โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนหน้างานชั้นสองของบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณเอ่อระเบียงเอ่อระเบียงข้างบ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเจ้าตัวนี้กัน มาสวบ อื้อหือหอมกลิ่นใหม่ เป็นของใหญ่แล้ววันนี้ นี่นะครับ ตัวเครื่องเขาก็จะมีลักษณะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะเขาบอกว่าตัวนี้นะ มันจะสามารถยืดหยุ่นได้ในการสมมุติว่าเวลาเราขัดฝ้าเนี่ย ไอชุดนี้ของมันจะทำให้จานจานขัดเนี่ยครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้จานขัดเนี่ยเสมอกับแนวฝ้าอยู่เสมอ ก็เลยจะไม่ทำให้ตัวเอ่องานของเราเสียหายเนาะ อันนี้เป็นใบที่เขาแถมมานะ แต่ผมจะเอาใบแถมเก็บไว้ก่อน เพราะว่าผมซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองที่ระยะ ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเขาสามารถต่อยาวได้นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อยาวให้ดูก่อนดีกว่า ก็จะมีอันนี้นะ เป็นข้อต่อเสียบเข้าไปปึ๊บ แล้วก็กด กด กดยังไงอะเอา อืม เข้าแล้ว ของใหม่ๆนะนะ มันก็จะฟิตอย่างนี้แหละทุกคน ถูกทางปะวะ ตรงฝั่งนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วเขาก็จะมีล็อกตัวนี้นะครับ เข้ามาดึง มันต้องดันเข้าให้สุดด้วยนะ อ๋อ ยังไม่แกะ โอเค พอตรงนี้เข้าล็อกปุ๊บเราก็จะกดตึ้งตรงนี้เพื่อเป็นการล็อกนะ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กดูกันก่อน ว้าว อันนี้ อันนี้เป็นเบอร์เบอร์หนึ่งนะเบาสุด เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า แล้วก็เบอร์หก เขาสามารถปรับได้หกเบอร์นะทุกคนแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ช่องดูดลมตัวนี้ ให้เจ้าช่องดูดลมตัวนี้ ทางเซลล์เขาแจ้งกับผมว่า เดี๋ยวเราจะต้องทำการเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ให้เจ้าตัว เอ่อ ตัวฐาน ขัดนะครับ ให้มันเสมอกับผนังตึ้งแล้วมันก็จะทำงานนะ ชุดนี้และชุดนี้เขาก็สามารถถอด ตัวนี้ออกได้ด้วยนะ ไหนวะ อ่ะ เราจะถอดตรงนี้ออกได้ อันนี้คือการเจาะถอดจานชุดนี้นะเพื่อเอ่อ เวลาเราปัดเข้ามุมนะ ก็สามารถเอาตรงเนี้ยเข้าตามมุมตามซอกอะไรต่างๆได้ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองดูใบขัดกัน ใส่ได้ไหมเนี่ย โอเคครับ ทีนี้เจ้าใบขัด โอ้ย ใบขัดอันนี้ผมก็ซื้อมา บอกว่าเป็นของบอสนะ ของบอสแท้ๆ ก็จะมีเบอร์ แปดสิบ ร้อยยี่ สองร้อยสี่สิบแล้วก็สามร้อยยี่สิบนะที่ผมสั่งมา เดี๋ยวเราจะทดลองกันทีละเบอร์เลย อืม อืม ร้านนี้เขาจัดส่งเร็วมากนะครับ อันนี้เพิ่งสั่งไปเมื่อประมาณ สองวันที่แล้วก่อนจะซื้อเครื่องนะ อันนี้เป็นเบอร์แปดสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคเบอร์แปดสิบครบ ผมสั่งมาอย่างละห้าแผ่นนะทุกคน เอ่อ ตัวนี้เป็นเบอร์สามร้อยยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะบอกว่าราคาแอบแพงอยู่นะ ใบละ อันนี้หนึ่งใบนะ ใบละห้าสิบบาทนะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นี่เขาก็จะมีเขียนไว้ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบ อันนี้เป็นเบอร์สองสี่ศูนย์ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่ม เรามาเทสกันดูว่า นี่เป็นบิน ขอดูบินหน่อย คุณตากล้องขยับเข้ามาใกล้ๆสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่อันครบนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ไล่ test กันทีละเบอร์เลยนะ จาก แปดสิบ ไปร้อยยี่ไปสองร้อยสี่สิบ ไปสามร้อยยี่สิบ เอ้ย อ่ะใช่ สามร้อยยี่สิบ ว่าแต่ละตัวเนี่ย มันจะสามารถทำให้ เอ่อ กำแพงเรา เรียบได้ขนาดไหน เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน จานุ้ย อันนี้ผมยกหน้าที่นี้ให้คุณละ เดี๋ยวผมจะใส่ใบให้คุณก่อน เราจะเอาเบอร์แปดสิบ เราจะเอาเบอร์แปดสิบใส่ดูก่อนนะทุกคน ด้านหลังเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นตีนตุ๊กแกนะ เดี๋ยวเราต้องใส่ให้มันตรงๆนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมุนแล้วมันสะบัดสะบัดสะบัด โอเคทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะ test กันที่เบอร์แปดสิบก่อนนะ ตอนนี้ผมเอาท่อนต่อตรงนี้ออกนะ เพราะเราจะ test ระยะสั้นๆแค่นี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็นสี่ช่องแปดสิบ แล้วก็ อะไรวะ ร้อยยี่ สองร้อยสี่ สามร้อยยี่นะครับ ดูว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะ จานุ้ยจัดเลย อันนี้เป็นเบอร์แปดสิบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นเครื่องเอาไว้สำหรับการขัดงานสกิมแล้วก็งานฝ้านะแต่ตอนนี้เดี๋ยว เราจะต้องดำเนินการทาสีนะครับเราก็จะ มันก็จำเป็นที่จะต้องขัด ก่อนทาสีผมก็เลยลองเอาตัวนี้มา เพราะยังไงเดี๋ยวเราจะต้องทำสกิมแล้วก็ฝ้าอยู่แล้วยังไงต้องใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาลองขัดปูนกันดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถามว่าแตกต่างกันไหม มันก็ต้องดูเทียบกับตัวล่างอะเนาะอ่า จารย์นุ้ยเอาถึงแค่นั้นแหละพอโอเค ผมว่ามันเรียบขึ้นนะ ลองเข้าไปดูใกล้ๆเดี๋ยวอาจารย์นุ้ยเป็นไง เนาะ เรียบขึ้นจากเดิมเนาะใช่ไหม
ตรงรูปนี้
อืม
มันจะแตกต่าง
มันก็เรียบขึ้นจากเดิมอันนี้มันเป็นเบอร์แปดสิบไงซึ่ง
ในกล้องเห็นแล้ว
เป็นเบอร์ที่หยาบสุด อ่ะเดี๋ยวลอง ร้อยยี่ดูบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะทุกคนโอเค มา ซึบ โอเคครับจานน้อยจัดเลยเอาแนวเดียวกันแนวเดิม
มามามาให้ครบแถวเลย
อันนี้คือเราจะทำการเทสดูก่อนนะว่ากระดาษทรายเบอร์ไหนที่มันเหมาะกับการขัดเนื้อปูนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำการสั่งซื้อมาเพิ่มเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะต้องใช้เบอร์หยาบขัดก่อนแล้วตามด้วยเบอร์ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เฮ้ย มันจับมันจับแล้วรู้เลย นะจานนุ้ยลองเทสดูดิเป็นไง ลองจับดูนะ นะ ได้อยู่นะเนียนอยู่นะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้เบอร์ สองสี่ศูนย์ โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราจะ test กันที่เบอร์สองร้อยสี่สิบนะ จัดเลยครับจานนุ้ย
เหมือนช่องนี้กว้างกว่าช่องอื่นนะ เราแบ่งช่องไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวงั้นช่วงนี้ผมนะ
ผมว่าร้อยยี่สิบดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเบอร์สามร้อยยี่สิบนะซึ่งเป็นเบอร์ที่ละเอียดที่สุด ที่เราได้ซื้อมาในวันนี้นะครับ โอเคมาครับทุกคนอันนี้เป็นเบอร์สามร้อยยี่สิบนะเป็นเบอร์ที่อ่าละเอียดที่สุดในวันนี้แล้ว
สามยี่น่าจะเหนื่อย สามยี่นี่น่าไว้ขัดฝ้านะสวยผมว่ามันขัดปูนไม่ไม่น่าได้เรื่องอะ
โอเค เฮ้ยเหลืออีกเบอร์หนึ่ง เป็นเบอร์แถม เบอร์แถมเครื่องมาเขาจะเป็นเบอร์ร้อยแปดสิบ นี่นะร้อยแปดสิบลองตรงไหนดีวะนี่ดีกว่า ไว้ข้างล่างนี่ตรงกลาง อันนี้เป็นโหเฮ้ย เหมือนอันนี้มันจะดีกว่ายังไงไม่รู้ มันมีรูให้ดูด้วยว่าตรงไม่ตรงอ่ะ ไม่เป็นไร โอเค อันนี้เบอร์ร้อยแปดสิบจานนุ้ยเอาตรงนี้ดีกว่าเนี่ย เนี่ยลากแนวเดียวเลยตรงกลางเราจะได้จำได้ เออ
เฮ้ยเห็นว่ะ อันนี้ขาวเลยชัดเจนเลย
ร้อยแปดสิบก็ดีนะ ในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าจากการสัมผัสเนี่ยได้อยู่ เฮ้ยร้อยแปดสิบดีกว่าอาจารย์นุ้ย แต่ร้อยแปดสิบกูไม่ได้ซื้อมาสักเบอร์เลย เพราะมีตัวแถมอยู่แล้ว เฮียแล้ว ลองไปหาซื้อร้อยแปดสิบตรงเนี้ย น่าจะไวอยู่ ไม่เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่ามันใช้เบอร์อะไรแล้วก็เราก็ซื้อมาเป็นเป็นโหลเลยไงเฮ้ยหมดเลยเหรอยัง น่าจะได้สามตารางเมตร เออร้อยแปดสิบเรียบกิฟเลย เนี่ยอาจารย์นุ้ยดูดิ ร้อยแปดสิบเรียบกิฟเลย ร้อยยี่พอได้ สรุป สำหรับตามความรู้สึกผมนะอันนี้เป็นใบที่เขาแถมมาจากกับเครื่องนะครับเป็นเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่ผมไม่ได้สั่งมาก็เพราะว่ามันแถมมากับเครื่องอยู่แล้วหนึ่งใบนะ เออทำไมกูถึงไม่สั่งร้อยแปดสิบวะ ก็ ดูแล้วร้อยแปดสิบเนียนสุดนะครับ แต่ร้อยยี่สิบเราก็ยังพอใช้ได้อยู่ คือจริงๆอ่ะเราอาจจะต้องใช้ จากเอ่อจากจากหยาบแล้วก็ไปละเอียดก็คือ ขัดสองรอบเหมือนกับการทาสีเนาะ เดี๋ยวสามร้อยยี่เนี่ยไอตัวใบนี้เราก็ค่อยเอาไว้ใช้กับฝ้า อันนี้ไม่ได้เลยสองสี่ ไม่เข้า ร้อยแปดสิบสวยสุด แต่ไม่ได้ซื้อมาเลยสักใบโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กับเจ้าตัวนี้มา ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกเขาสามารถต่อตรงนี้ได้อีกประมาณ สักแปดสิบเซนนะ ก็จะสูงขึ้นไปกว่านี้อีกนิดนึง ก็เครื่องมือตัวนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์กับ กับงานช่างอย่างเรานะครับสำหรับการขัดถ้าให้เอาคนมาเอามือขัดเนี่ยรับรอง สนุกแน่แต่ว่าเมื่อเราได้ตัวนี้มาปุ๊บ อาจจะทำให้งานเราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ เท่าที่ผมดู เบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบคือเบอร์ที่แถมมากับเครื่องซึ่งผมไม่ได้ซื้อมาเผื่อเลยสักใบหนึ่ง โอเคผมคงต้องไปหาซื้อเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบละ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ